จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อเมียเมียเพียเทีย จงช่วยขนาดปล่อยเกิดความศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อเมียเมียเพียเทีย
สวัสดีค่ะเฌอปราง อารีกุลนะคะ รับบทเป็นพนอในเรื่องพนอค่ะ Five Star แล้วก็ทีมพี่ผู้กำกับพี่ตั้มนะคะ ก็ได้ให้เวิร์กช็อปกับทาง acting coach แล้วก็พูดคุยกับทางทีมงานผู้กำกับว่าพนอเขาอยากให้เป็นยังไงค่ะ ตัวเองเดี่ยวๆก็จะมันครั้งสองครั้งค่ะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆ อีกหลายครั้งเหมือนกัน เพื่อที่จะสร้าง story สร้างประสบการณ์ในชีวิตของตัวพนอขึ้นมาว่าเป็นยังไง เรียกได้ว่าเป็นการเตรียมตัวที่ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเหนือธรรมชาติมากๆ แล้วก็ต้องคอยถามผู้กำกับว่าทำไมเขาถึงเลือกทำเรื่องเหล่านี้ อะไรคือจุดประกายหรืออะไรคือเรื่องราวที่เขาวางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโชคดีหนูว่าเป็นเรื่องก่อนที่จะเกิดขึ้นของลองของมันไม่ใช่เรื่องต่อ มันเป็นเรื่องก่อนหน้าไงเราก็ไม่ได้ต้องแบบเป็นเขาที่เคยมีมาแล้วแต่เป็นเขาก่อนหน้านี้ ก็เรียกว่าเป็นพนอที่ยังเด็กอาจจะยังไม่โตเต็มที่ไม่รู้ มันก็เลยไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่เจอมันก็หนักก็ไม่แปลกใจที่เขาจะกลายเป็นแบบเขาในภาคต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วก็ไม่ได้ถูกกำหนดกรอบว่าต้องเป็นยังไงค่ะอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดเหรอคะสำหรับตัวเชอรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองในถ่ายทำแต่ละวันใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการ เมคอัพเปลี่ยนลุคเข้าไปค่ะ อีกอันนึงก็คือเรื่องราวที่เขาต้องเจอมันหนักต่ออารมณ์ตัวเชอมากๆ ถ้าเป็นเชอเจอเรื่องแบบนั้นคือเชอไม่ไหวแล้วแน่ๆเชอไม่น่าอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาสู้มากแล้วบางทีเชอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องสู้ขนาดนั้น แต่ว่าเขาแค่สู้เขาแค่เป็นคนสู้จริง ๆ มันก็คือโอเคมันไม่สามารถตายได้จนกว่าเขาจะขายของให้คนอื่นตุต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหนักต่อชีวิตมากเลยอ่ะหนูแบบการที่เขายังมีจิตใจที่ดีที่จะคิดถึงคนอื่นต่อว่าอยากให้เรื่องนี้จบที่ตัวเขาอ่ะสุดยอดนับถือใจเขามากๆที่เขายังมีความเห็นอกเห็นใจหรือเป็นห่วงคนอื่นอยู่ในตัวทั้งที่ตัวเขาไม่มีใคร เห็นคุณค่าหรือว่าไม่มีใครให้ความสำคัญกับเขาขนาดนั้นเลยมีแต่คนทำต้องการอะไรบางอย่างจากเขาทำอะไรบางอย่างเสมอเลยค่ะเลยแบบนับถือใจเขามากๆแทบจะไม่มีเท่าไหร่เอาถามว่าเชอเคยแบบว่าตอนเด็กๆเคยมีเพื่อนแกล้งไหมมีแต่ว่าตัวเชอไม่เก็บมาคิดเลยอะตัวเชอแบบมองเป็นเรื่องแบบก็เพื่อนแกล้งแล้วก็ปล่อยมันไปเสมอเลยอะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนมาบอกทีหลังตอนโตแล้วเหมือนกันว่าอันเหตุการณ์พวกนั้นเขาเรียกว่าโดนบูลลี่นะแก อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อเหรอแต่เราไม่เคยเก็บมาคิดขนาดนั้นเลยหวังว่าจะไม่มีเรื่องจริงเกิดขึ้นไม่มีใครต้องเจออะไรแบบนี้อาจจะเบากว่านี้ก็ได้แต่ว่าก็ไม่มีใครต้องโดนทำของหรือต้องเผชิญเรื่องราวแบบที่พนอเจอแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะไม่ควรเกิดเลยไม่ต้องเกิดจะดีที่สุดเป็นเพียงความบันเทิงในภาพยนตร์เท่านั้นนะคะ เอาจริงต้องยอมรับว่าไม่ใช่แฟนสยองขวัญหนังสยองขวัญแต่ชอบที่ได้แสดงในเรื่องนี้มากเพราะมันเปิดโลกเชื่อมากๆว่ากระบวนการการทำภาพยนตร์สยองขวัญมันเยอะและมีความทุ่มเทสูงมากๆไม่ว่าจะเตรียมการระหว่างถ่ายทำแล้วก็ post production อีกทำ CG ต่างๆก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ทุกคนทุ่มเทในความต้องการปั้นผลงานชิ้นนี้ให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะแล้วก็ทีมที่นี่ที่ได้ทำงานด้วยกับทีมพนอรอบนี้ก็สุดยอดทุกคนเต็มที่มากๆเอฟเฟกต์อะไรมันใช้เวลาเยอะมากในการถ่ายทำแต่ละซีนค่ะมันหนักกว่าที่คิดแล้วก็ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้หนังภาพยนตร์เรื่องนึงออกมาค่ะเอาจริงๆเธอไม่ค่อยรู้ว่ามันต่างยังไงเท่าไหร่แต่เรื่องนึงแน่ๆที่ได้ยินมาคือไม่ได้มี jump scare เยอะแต่จะมีภาพติดตาเยอะเพราะฉะนั้นเชอก็รอดูเหมือนกันว่าภาพติดตาตรงนั้นมันจะหลอนไม่ให้เชอฝันหรือเปล่า <laughs> ถ้าไปถึงขั้นนั้นอ่ะก็คือทุกคนประสบความสำเร็จกับการทำหนังเรื่องนี้ถามว่าแตกต่างไหมไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า <laughs> กองอื่นที่เขาถ่ายมันถ่ายต่างกันยังไงนะคะต้องขออภัยด้วยไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้น่าจะมีความสยองแบบติดตาเอาไปนอนฝันร้ายได้เพราะตัวเองเจอของจริงแบบตุ๊กแกจริงบ้างเลือดมีการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็มีอยู่อะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าความจริงความสยองที่เขาสร้างภาพให้เห็นแค่ในกองอ่ะก็รู้สึกสยองมากแล้วแล้วถ้ายิ่งไป CG อ่ะมันจะสยองขนาดไหนคะ
ในฐานะที่คุณเฌอปรางเรียนจบสายวิทย์มาเนาะแล้วหนังเรื่องนี้มันเป็นแบบไสยศาสตร์เลยทีนี้เนี่ยเราอยากยกประเด็นเรื่องของแบบโปรโตไกส์อย่างเงี้ยคุณเฌอปรางคิดยังไงในแง่ของแบบเด็กวิทย์นะครับ
ค่ะ เอาจริงๆก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะมันยังไม่มีอะไรช่วยพิสูจน์หรือแบบบอกได้เลยแต่ถ้าทีวีเปิดเองเนี่ยคือมันก็เคยมีว่าถ้าเกิดทีวีรุ่นใหม่มามันแบบสั่งรีโมทได้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าทีวีรุ่นเก่าเสียบปลั๊กอยู่แล้วอยู่มันติดเองก็เป็นการลัดวงจรบางอย่างได้หรือเปล่าไม่มั่นใจก็หาว่าเกิดขึ้นได้ไหมด้วยตัวเทคนิคมันอาจจะมีการเกิดขึ้นได้แต่ทำไมมันเกิดณเวลานั้นทำไมมันเป็นตอนนั้นทำไมมันถึงทำให้เราสะดุ้งหรือว่ารู้สึกหลอนได้อันนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติหรือแค่จังหวะเวลาพอดีมันอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะคะเข้าฉายวันที่16มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนตัวเชอเต็มที่มากๆนักแสดงหลายๆท่านก็คือลุยกันแบบหนักมากเลยก็รู้สึกอยากให้ทุกคนได้มาชมผลงานของทุกๆคนที่ร่วมสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้กันขึ้นมานะคะก็ฝากไปชมกันเยอะๆนะคะ ไปดูกันนะ สนุกแน่นอนเขาบอกว่าเกือบจะกลายเป็นหนังแอคชั่นอยู่แล้วด้วย
พนอ จำเอาไว้นะ ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย
คิดถึงกูมากไม่ใช่หรอ?